ขายไข่ปิ้งครับ
ขายมานานหรือยังคะ
จะสามสิบแล้วครับ
ทำเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
พ่อเป็นเขาฝึกให้ครับ
ขอไข่ยางมะตูมค่ะ
ตอนนี้
ไข่ลวกครับ
นี่คือของโตนะครับ
ผมเพิ่งเคยกินผมรู้สึกอร่อยมาก
โอ้นี่เสิร์ฟเองเลยครับ
เฮ้ยน้ำจิ้มดีมาก
มะขามหอมๆเหมือนยำอ่ะ
ผมว่าสูตรเขาโดนโดนมาก
โอ้
นี่คือไข่ลวก
โหดูการปอกครับดูการปอกครับ
พี่เกียรติตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ขายไข่ปิ้งครับ
ไข่ปิ้ง
จ้ะ
อ่าที่จะมีหาบขายอย่างนั้นปะคะ
ครับเมื่อก่อนก็หาบแล้วครับ
อ่า
แต่ตอนปัจจุบันนี้ก็ใช้รถเข็นแล้ว
เหรอคะขายมานานหรือยังคะ
ครับ จะสามสิบแล้วครับปีแล้วครับ
สามสิบปีอะครับ
โอ้
โอ้
เริ่มขายได้ยังไงคะ
เมื่อก่อนพ่อแม่มาอยู่นี่ก่อนขายไข่ปิ้งครับ
ค่ะ
แต่พ่อเขาก็ ป่วย เขาเป็นโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวเขาแหละ
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาก็ฟุบ อยู่บนบ้านเลยครับ แล้วแล้วเขาก็ เสียชีวิตเลยครับ
อ๋อ ตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยตอนนั้นคือก็ปุบปับนะคะ
ครับ
มีภาระอะไรทางบ้านบ้างคะตอนนั้น
เขาว่าผมต้องรับภาระเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่ครับ
อืม
ทุกอย่างอะทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงแม่เหมือนเดิมครับเลี้ยงน้องเลี้ยงแม่เหมือนเดิม
อ่า
หลังจากพ่อเสียแล้วผมก็เลยลงมานี่แหละมาขายไข่นี่แหละครับขายไข่ปิ้ง
แล้วลุงเกียรติทำเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
พ่อเป็นเขาฝึกให้ครับ
อ๋อคุณพ่อฝึกให้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ พ่อฝึกตอนผมมาผมก็ไข่ลวกเป็นยังไงลูกไข่เป็นอย่างนี้นี่เขาบอกไปแล้วครับแล้วนี่เป็นเดือนอ่ะผมก็จะรู้ว่าไข่ลวกเป็นยังไงไข่ตานีเป็นยังไงครับ
อืม
อ๋อ
ไข่อะไรนะฮะเมื่อกี้สองอย่างคือไข่อะไรนะฮะ
ไข่ตานี
ไข่ลวกไข่ตานีไข่มะตูมไข่เกือบสุกสุกแล้วครับแล้วแต่เราจะ
ไข่ลวกกับไข่ตานี
อ๋อมัน
อ้าวเดี๋ยวนะก็คือถ้าหนูไปหนูบอกว่าหนูขอมาตูม
จ้า
พี่เก๋ก็จะจัดหาให้หนูได้แน่นอน
ก็
อ่า
ครับ
<laughs> แล้วเราเวลาเราปิ้งอย่างเงี้ยเราเราจะกะจังหวะมันยังไงฮะมันมีเวลาหรือว่าเราใช้สังเกตเอาให้มันเป็นแต่ละอย่างกันนะฮะ
อ๋อมันดูความร้อนของไข่ครับ ความร้อนจับไข่มาดูว่ามันร้อนระยะนี้มันจะเป็นยังไง
อ๋อ
อ๋อ
ไข่เนี่ยเขามีห้าแบบ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
จะมีลวกมีลวกแล้วก็ตานี
มีลวกตานี
มะตูม
มะตูม
เกือบสุก
เกือบสุก
แล้วก็สุกครับ
ไข่ลวกครับ
ลวก
อ๋อจากความร้อนรู้เลยครับ
คือคือใช้อุณหภูมิเป็นตัวบอกเหรอคะ
คืออุณหภูมิวัดจากมือนะครับ
อืม
อือหือ
โอ้
นี่คือไข่ลวก
นี่คือไข่ลวกต่อไปขอไข่ตานีครับ
โอ้ยสูสีกัน
อ๋อ มันจะสุกกว่
อ๋อ
อ๋อนี่คือสุกกว่า
า ใช่ไข่
ไข่แดงมันจะไม่แตก
นี่คือไข่ตานี
แดงมันจะกลม อ่า
แล้วต่อไปครับไข่ยางมะตูมครับ
มะตูมเหรอมันก็ใกล้เคียงกัน
โอ
อ๋อนี่มันแข็งละเริ่ม
้
มันแข็งเป็น
เป็นก้อนเริ่มเป็น
โอ้โอ้โอ้
ก้อนไง
ก้อน
โอ้โอ้นี่ยางมะตูมยางมะตูม
อ่าไข่ขาวเริ่มเป็นก้อน
ต่อไปคือไข่เกือบสุกครับ
สุก
อันเนี้ย
เฮ้ย
อ๋อทั้งหมดนี่คือไม่ต้องไม่ต้องปอกนะครับ โอ้ไข่เกือบสุกครับ
โอ้ร่อนเลย
สุดท้ายครับไข่สุก
ธรรมดาเขาใส่ถ้วยแบบนี้น่ารักดีว่ะ
ไข่สุกก็คือไข่ต้มถูกไหมครับ
โอ้ยดูการปอกครับดูการปอกครับ โอ้ยนี่คือไข่สุกครับ
สุกสุกครับสุกไม่แข็งนะมันจะสุกกำลังดีพอดี
อ่าทั้งหมดนี้คือความสุกห้าระดับครับ
โอ้โห
อ๋อนี่คือน้ำจิ้มอุ๊ยอยากลองน้ำจิ้มจัง
ใช่
เนอะ
ที่อยากลองให้พอน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอืม
โอ้ย ท็อปปิ้ง อื้อหือ อื้อหือ
พริกไทยด้วยนะครับ
ครบสูตร
ทุกสูตร
เนี่ยราดข้าวนิดโอ้โห
ครูเงาะก่อนอ่า
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับครู
หุยดูสีสิ
ครับ นี่คือของโตนะครับ
ผมเพิ่งเคยกินผมรู้สึกอร่อยมาก
โอ้นี่เสิร์ฟเองเลยครับ
โอ้
อืม
พี่เกียรติเสิร์ฟเองเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
พี่เกียรติครับภารกิจนี้ครบแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ภารกิจต่อไปเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะคุณซุปฮะ
ทีมงานครับเดี๋ยวเราจัดโต๊ะเคลียร์เลย
เอ่อคุณซุปฮะ
ครับพร้อมนะครับ
วู้ วู้
ขออุปกรณ์ครับ
วู้
ทีมงานครับยกเก็บเลยครับ
เอ่อคุณซุปฮะหูหูตึงชั่วขณะเลยฮะเนี่ย
เชิญครับ ทีมงานครับ
อืม
อร่อยอร่อยอ่ะพี่หอย
นี่
อ้าว
พี่หอย
ตายแล้ว เขาเขาเขายังไม่ได้
ฮะ อ๋อยังไม่ได้
เฮ้ยน้ำจิ้มดีมาก
มันคือน้ำต้มยำอ่ะมันคือ
น้ำจิ้มดีมาก
ฮะ
ต้มยำอ่ะ
น้ำจิ้มดีมาก
เออ
โอ้พี่เกียรติเสิร์ฟเองเพื่อนเกียรติเสิร์ฟเองนะฮะ
เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เผือกสองเผือกเผือกสอง
เรานี่นะ
มันคือไข่ทรงเครื่องอะค่ะ
เออ
ที่มันมีน้ำจิ้มเหมือนแบบเป็นแจ่วแต่แจ่วบางๆน้ำมะขามหอมๆเหมือนยำอะ
เออ เออ
นี่คือไข่ปิ้งแนวใหม่
เออ
อืม
ที่ผมไม่เคยเห็น
อืม
อันนี้คือใส่ถ้วยแล้วก็มีน้ำจิ้มที่เรียกได้ว่าผมว่าสูตรเขาโดนโดนมาก
ครับ พี่เกียรติครับโตไม่เคยกินไข่ทรงเครื่องแบบนี้มาก่อน
อร่อย
คือปกติ
อร่อย
ข้าวเมื่อสมัยก่อนตอนไปโรงเรียนครับตอนเช้าสิ่งที่ประจำก็คือไข่ลวกราดข้าว
อ่า
อ่าแต่ปกติเราก็ใส่แบบแม็กกี้ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรอย่างงี้
อ่าอ่า
ไม่เคยใส่น้ำจิ้มนี้อันนี้น้ำจิ้มนี้สุดยอด
น้ำจิ้มนี้แบบเด็ด
สุดยอด
น้ำจิ้มนี้มาจาก
จริง
นี่คือไทยแท้หรือเปล่า
จากพ่อไหมครับ หรือคิดเองครับ
ผมทำทำเองครับ
นี่คือคิดเองเนี่ยจินตนาการในอาชีพนะครับคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้
น้ำจิ้มดีมาก
คิดไปเอง
โจทย์ต่อไปครับท่านผู้ชมครับเราจะได้พบกับโจทย์ที่มีชื่อว่าฝ่ามืออรหันต์ครับ
อืม
อื ม
เชิญครับ
โอ้โหอร่อยมากอ่ะ
ทีมงานเชิญเลยครับ
พี่หอย จะโกรธไหม อยากชิมเผือกนิดนึงได้ปะไม่เอาไม่เอาทั้งอันนะอยาก
นี่คนละครึ่งเดี๋ยวกินกับผมกินกับผม
อยากไม่เอาอยากชิมแก้เผ็ดเลยเลย
เรามีอุปกรณ์จับเวลาของ stacking ครับ ลองลองเอามือวางครับพี่เกตเอามือวางสองข้างปึ๊บอ่ายกมือขึ้น เวลาเดินเห็นไหมครับพอทำเสร็จเอามือวางครับ ปึ๊บเป็นอันหยุดเวลา ที่รถเราน่าจะติดแบบนี้นะเวลาลูกค้ามาก็เล่นกับลูกค้าดีไหมฮะ
มันไม่มีทุนแค่นั้นแหละครับ
ไม่มีทุนใช่ไหม เอาอย่างนี้แม่เดี๋ยวผมขอในทุนขึ้นมาคนหนึ่งถ้าแข่งกับเขาแล้วชนะเขาในทุนต้องเป็นคนออกให้เรา ดีไหม ในทุนนะ
ฮะ
มาเป็นในทุนหน่อย
ไว้เขาเป็นนายทุนเหรอ
เปล่าอยากให้พี่มาทดสอบเกมนี้หน่อยเชิญพี่หอยครับ
มาสิครับ
โจทย์นี้ อยากให้พี่หอยช่วยลอง ทดสอบหน่อยว่าเกมนี้
ครับ
ยากหรือง่ายพี่หอยครับ
อันไหนอันไหนเผือกฮะเผือก
ไม่เกี่ยวกับเผือก
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่หอย
อ่ะ
ทำไข่ยางมะตูมสองฟอง
อือฮึ จ้ะ
พี่จำได้ไหมครับขั้นตอนทำยังไงฮะ
ตอกเอาช้อนปุ๊บแล้วก็เท
ตอกปุ๊บ
ถือว่าเสร็จไหม
ง่ายหรือยาก
ง่ายฮะ
พี่ทำสองฟองนะเดี๋ยวพี่ลองพี่รู้วิธีจับเวลาเนาะ
จ้ะ ครับผม
พร้อมนะครับเอามือวางพร้อม เริ่มครับ ไม่ใช่พี่สองฟอง
อ่า โอ้
โอ้ย
โอ้
ทำไมร้อนใช่ไหม
โอ้ ร้อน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  อันไหนเฮ้ย
พี่หอยช้อนช้อนใส่ในถ้วย
ช้อนช้อนช้อนไหนไหนไหนอีใบนี้นะ
ใช่ครับเชฟ
ใบนี้นะ
ครับ
โอ้ย โอ้โหอันไม่ใช่ใบนี้คุณครู โอ้ โห โอ้ โห
โอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่โอ้ยเปลือกเปลือกพี่เปลือก พี่หอยเละหมดแล้ว พี่หอยเละหมด
มันร้อนนะ มันร้อน
acting acting
เอาลองไหมล่ะมันร้อนมันร้อนผมยังสงสัยเลยว่าทำไมเขาเขาจับอยู่ได้นะเออ
ร้อน นี่คือพี่หอยสองฟองใช้เวลาห้าสิบวินาทีนะครับ
นานเนอะ
ไม่นานพี่ผมเห็นพี่ทำก็ไม่ได้นาน
ไม่นานเหรอ
พี่ก็ทำถือว่าเร็วทีเดียว
ลองไหมครู
อืมไม่เป็นไร
อะไรพี่
ขอบคุณนะ
ฮะ
เผือกอยู่ไหน
เผือกเผือกอันไหนเผือกอันไหน
ไม่มีอยู่แล้ว
โอเคเขามีแล้วเขามีแล้วขอบคุณพี่หอยครับ
มีอยู่แล้ว
และเรากำลังจะท้าทายภารกิจของพี่เกียรติครับ รายการขอท้าพี่ห้าฟอง ขอเวลา สามสิบห้าวินาทีครับ
สามห้าเลยเหรอ
เกินไป
น้อยไปนะ
ห้าฟองนะครับ พร้อม เชิญครับมาแล้วครับฟองแรกครับ ฟองแรกได้แล้วครับ
โอ้ยังไว
ฟองที่สองครับ ฟองที่สองได้ครับฟองที่สามครับ ฟองที่สี่ครับ
เร็วมากอ่ะ นิดเดียวนิดเดียว
พี่เกียรติครับฟองสุดท้ายครับ
โอ้ทำได้สามสิบจะเสร็จแล้วเนี่ย
อุ้ย เสียจังหวะ
สุดยอด
หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลา โอ้โห
เร็วสุด
ยอดฝีมือจริงๆครับไข่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฟองใช้เวลาไป สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์สี่ วินาทีครับโอ้โหพี่เกียรติสุดยอดครับสุดยอดครับ
ผ่านครับ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ